ตอนแรกก็มาคัดเองครับมีคนรู้จักแนะนำมาให้ไปคัดที่อสสัมทนที่แรกเลยครับอสสัมทนก็ไปคัดประมาณ7วันเลยครับ ถ้าติดก็เขาจะโทรบอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปคัดแต่ก็ไม่ได้รับเสียงโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาครับก็ต่อมาก็ไปคัดที่อสสัมศรีครับก็เข้ารอบเกือบรอบสุดท้ายก็สุดท้ายก็ไม่ติดครับผมคิดว่าโอกาสมันจะมาช้าหรือมาไวมันอยู่ที่จังหวะครับ ผมคิดว่า ถ้าผมไม่ติดปีที่3ปีที่4ผมอาจจะไปคัดอีกก็ได้อะไรครับผมก็พยายามจะสู้ตลอดเพื่อที่แบบเข้าไปอยู่ตรงนั้นเลยครับจะกี่ปี 4-5 ปีผมก็ต้องไปคัดอะไรครับตอนกลับมาก็ทีมเมืองทองก็ฟูลครับมีแต่ทีมชาติอะไรเงี้ยกลับมาก็แบบ พยายามจะโชว์ฟอร์มให้ได้มากที่สุดแล้วก็ต้องอดทนนะครับรอโอกาส ที่จะได้ลงไปเล่นแล้วก็พยายามคว้าโอกาสไว้ให้ได้ครับเมื่อไหร่ที่มีโอกาสอะไม่ ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วว่าจะให้เล่นตรงไหนขอแค่ได้ลงสนามอะแค่นาที2นาทีผมก็มีความสุขแล้วขอแค่ได้ลงสนามครับทุกๆครั้งที่บอลตามแล้วเปลี่ยนตัวลงไปเงี้ยผมก็คิดเสมอเลยว่าเราชนะได้อะไรเงี้ย ก็เห็นใจกับแฟนบอลนะครับผมก็อยากชนะทุกนัดแต่บางทีแบบผลการแข่งขันไม่เป็นใจเงี้ยผมก็เห็นใจพวกเขาแบบ ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะครับเล่นแล้วแบบไม่ได้ดั่งใจที่แบบอยากจะชนะแต่ไม่ชนะอะไรเงี้ยครับส่วนตัวแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้ติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้อะไรเงี้ยครับก็ ผมไม่รู้ว่าผมจะติดตอนอายุเท่าไหร่แต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดจนกว่าผมจะวิ่งไม่ไหวนะครับผมต้องทำให้ได้นะครับ สวัสดีครับผมเกมศนุกรานต์ถิ่นจอมนะครับนักเตะสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับ ก็เป็นคนอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ครับแล้วก็เรียนที่จังหวัดแพร่จนถึงม.3 ครับเล่นบอลอ่ะเริ่มเล่นอ่ะตั้งแต่อายุ5ขวบเลยครับชอบเล่นบอลตั้งแต่เด็กเลยครับเด็กตั้งแต่แบบเริ่มเข้าอนุบาลอะไรเงี้ยครับยังไม่ทันเข้าป.1 ป.2 เลยอะไรเงี้ยครับก็ชอบแล้วแบบชอบฟุตบอลมากคือวันไหนไม่ได้เตะนี่ก็แบบเหมือนอยู่ไม่ได้เลยครับแม้แต่อยู่ในบ้านครับก็ยังเตะอยู่ในบ้านครับเวลา ไปเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอะไรครับ เราก็จะตอบอยู่คำเดิมว่าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงอะไรครับ คืออันดับแรกก็ต้องมองว่าเราต้องเข้าไปอยู่ในกรุงเทพให้ได้ก่อนเพื่อที่จะมีโอกาสมากขึ้นในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพถ้าจะอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสแทบจะไม่มีเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนฟุตบอลมันไม่ได้บูมขนาดนี้อะไรครับมันก็เลยทำให้ผมต้องพยายามพาตัวเองเข้าไปอยู่ โรงเรียนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็มีคนแนะนำเยอะตอนแรกก็มาคัดเองครับมีคนรู้จักแนะนำมาให้ไปคัดที่อสสัมธน ที่แรกเลยครับอสสัมธนก็ไปคัดประมาณ7วันเลยครับ ถ้าติดก็เขาจะโทรบอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปคัดแต่ก็ไม่ได้รับเสียงโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาครับก็ต่อมาก็ไปคัดที่อสสัมศรีครับอสสัมศรีราชานี่คือเขาเปิดคัดเลยอะไรครับเราก็ได้ยินข่าวว่าเขาเปิดคัดเราก็ลองไปคัดดู ก็เข้ารอบเกือบรอบสุดท้ายก็สุดท้ายก็ไม่ติดครับ แล้วก็พอปีที่3เราก็ไปคัดโรงเรียนที่แบบว่าไม่มีชื่อเสียงมากแต่แบบ เขาให้โอกาสอะไรเงี้ยครับคือเราอยากจะมี โรงเรียนที่เล่นฟุตบอลในกรุงเทพเงี้ย คือเราก็เลือกไปคัดที่ราชดำเนินเพราะว่ามันเป็นสายอาชีพด้วยอะไรครับมันทำให้ผมต้องพยายามเข้าไปอยู่ในกรุงเทพแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาเลือกผมอะไรครับ ผมคิดว่าโอกาสมันจะมาช้าหรือมาไวมันอยู่ที่จังหวะครับ ผมคิดว่า ถ้าผมไม่ติดปีที่3ปีที่4ผมอาจจะไปคัดอีกก็ได้อะไรครับผมก็พยายามจะสู้ตลอดเพื่อที่แบบเข้าไปอยู่ตรงนั้นเลยครับจะกี่ปี 4-5 ปีผมก็ต้องไปคัดอะไรครับก็ไม่ท้อกลับมาอยู่บ้านก็ปีนึงก็ซ้อมทุกวันนะครับซ้อมจนกว่าแบบพอเราปีแรกมาปุ๊บเราก็จะรู้ว่าแบบนักเรียนในกรุงเทพอ่ะเขาเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยครับอย่างเราอยู่ต่างจังหวัดเราแทบแบบไม่เห็นเขาที่นู่นอะไรเงี้ย เราก็ได้แต่คิดว่าแบบเขาเก่งกว่าเราอะไรเงี้ยเราต้องพยายามทำงานหนักมากกว่าเดิมเพื่อที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้เข้ามาเรียนได้เทอมหนึ่งครับ ก็ BC เทโรเขาต้องการเยาวชน ที่แบบจะเข้าไปเป็น Academy ของสโมสรครับ ก็ไปคัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ ก็ได้รับการเซ็นสัญญาจาก BC Hero เป็น Academy ครับ รุ่นเดียวกับเจครับไปคัดพร้อมกันก็ซ้อมด้วยกันทุกวันครับอยู่ BEC เหมือนแบบเป็นดาวรุ่งอะครับ พอได้แชมป์ FA Youth Cup ของ Academy แล้วก็ ทีนี้มันต้องเข้าสู่บอลอาชีพแล้วทีนี้แบบ เราเป็นดาวรุ่งที่แบบจะขึ้นชุดใหญ่อะแต่ว่ายังไม่ขึ้นยังไม่มีโอกาสที่จะขึ้นเลยครับก็ไปเล่นดิวิชั่น2ให้ RBAC BC Tero ที่เขา เอา Academy ไปทำกับ RBAC อะไรครับก็ยิงไป19ลูกนะครับเป็นปีแรกแล้วก็ปีที่2พอเขาผลัดเปลี่ยนโค้ชอะไรอย่างเงี้ยก็ โอกาสการเล่นก็น้อยลง ผมก็ตามโค้ชไป Academy ที่เมืองทองครับแอนดูออสครับเขาไปทำตอนแรกเขาทำเยาวชนเทโรอยู่แล้วก็ทีนี้เขาออกไป เขาไปทำนครนายกให้ Academy เมืองทองเขาก็ยืมตัวผมไป6เดือนเลยครับไปเล่นที่นครนายก พอหมดสัญญาแล้วเหมือนเขาขอซื้อผมไปอยู่ Academy เมืองทองเลยครับผมเป็นอยู่3ปีนะครับผมยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่แล้วก็มองไม่เห็นโอกาสด้วยที่ผมจะได้ขึ้นชุดใหญ่อะไรเงี้ยครับ คือไปถึงผมก็ยืมไปเล่นทีมที่แบบเมืองทองทำอะครับทีมดิวิชั่น2อะไรเงี้ยก็ไปเล่นนครนายกเล่นศุลกากรอะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วผมจับได้ใบแดงเป็นทหารเลยครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ผมต้องมองหาอนาคตอีกทีหนึ่งแล้วก็พอดีมีเสเหนียวครับเขาเป็นทหาร ผมไปเล่นU21ที่เวียดนามกับเขาอะไรครับเขาเป็นสตาฟอยู่ ผมก็บอกแกว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับจากรายการนี้ผมต้องเข้ากรมนะอะไรเงี้ยแกก็จำผมได้ แล้วพอปี 2016 ครับเขาได้เป็นเฮดโค้ชของ Army United นะครับเขาก็โทรมาหาผมว่าแบบ เป็นไงอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจมาเล่น Army กับเขาไหมอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าผมเป็นแค่นักเตะดิวิชั่น2อะไรเงี้ยแล้ว Army อยู่ไทยลีกเงี้ยเขาจะเอาผมหรออะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาเป็นโค้ช เองอยากมาไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกผมอยากไปผมอยากได้ประสบการณ์อะไรเงี้ยก็จริงๆก็กะไปแค่แบบ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระดับไทยลีกเพราะเราไม่เคยสัมผัสเลยอะไรเงี้ย ก็เลยได้ร่วมงานกับเขาแล้วก็ พอเหมือนผลงานอาร์มี่สตาร์ทไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ เปลี่ยนไปสัมผัส โอกาสในสนามอะไรเงี้ยผลัดเปลี่ยนกันเล่นแล้วก็ ค่อยๆปรับช่วงแรกๆก็ปรับตัวก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพอได้เล่นประมาณ 4-5 นัดเริ่มแบบปรับตัวได้เริ่มยืนระยะได้อะไรเงี้ยครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เล่นไทยลีกมาตลอดเลยพอจบจากอาร์มี่ก็ เป็นเมืองทองครับที่เรียกกลับไป ตอนกลับมาก็ทีมเมืองทองก็ฟูลครับมีแต่ทีมชาติอะไรเงี้ย เราก็เป็นแบบเพิ่งกลับมาเป็นเด็กอะคาเดมี่ที่เพิ่งปล่อยยืมมาเนี่ยกลับมาก็แบบ พยายามจะโชว์ฟอร์มให้ได้มากที่สุดแล้วก็ต้องอดทนนะครับรอโอกาส ที่จะได้ลงไปเล่นแล้วก็พยายามคว้าโอกาสมาให้ได้ครับเมื่อไหร่ที่มีโอกาสอะไม่ ผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วว่าจะให้เล่นตรงไหนขอแค่ได้ลงสนามอะแค่นาที2นาทีผมก็มีความสุขแล้วขอแค่ได้ลงสนามครับ มันเป็นอะไรที่ติดตัวเราตั้งแต่เรายังไม่เข้ามากรุงเทพแล้วคือแบบเราอดทนที่จะมาคัดโรงเรียนนี้ให้ติดไม่ติดแล้วก็กลับมาซ้อมใหม่เพื่อไปคัดต่อมันก็เป็นความอดทน มันก็เป็นทัศนคติหนึ่งตั้งแต่เด็กแล้วครับ ที่แบบว่าเราต้องสู้ตลอดไม่ถอยอะไรครับก็พอปีที่2อ่ะก็พวก ตัวหลักแบบเจพี่อุ้มพี่มุ้ยเขาไปเล่นเจลีกกันอะไรเงี้ยครับ ก็ได้มีโอกาสลงสนามมากขึ้นแล้วก็ พัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ลงบ่อยครับ หมดสัญญาจากเมืองทองพอดีแล้วก็เชียงรายติดต่อมาครับก็ ก็เลยตอบรับเขาเพราะว่าโอกาสที่จะได้เล่นเวทีเอเชียครับมันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราตัดสินใจมาที่นี่ผมก็พอมีจากเมืองทองอยู่ครั้งหนึ่งอะไรครับแล้วมาที่เชียงรายก็เป็นครั้งที่สอง มันทำให้สภาพจิตใจเรามันนิ่งขึ้นมันไม่ตื่นเต้นมากอะไรครับเพราะว่าแบบเรามีประสบการณ์แล้วเราเคยเห็นแล้วว่าต่างชาติต่างประเทศเขาเล่นกันยังไงอะไรครับเขาแน่นอนกว่าเขาสม่ำเสมอกว่าเขา ไม่ลดคุณภาพลงเลยใน90 นาทีอะไรเงี้ยเขาละเอียดมากเลยครับ คืออย่างของเราอะถ้าพลาดแค่แบบเสี้ยววินาทีอาจจะเสียประตูได้เลยครับ พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแล้วก็พยายามผลักดันตัวเองไปให้สูงที่สุดอยากเล่นให้ดีอยาก พาทีมชนะบ่อยๆอยากได้แชมป์ทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกๆครั้งที่บอลตามแล้วเปลี่ยนตัวลงไปเงี้ยผมก็คิดเสมอเลยว่าเราชนะได้อะไรเงี้ยผลการแข่งขันไม่เป็นใจอ่ะ ผมก็ต้องกลับไปคิดตลอดว่าแบบมันเกิดจากอะไร เราทบทวนจากตัวเราเองว่าเราทำอะไรแบบผิดพลาดไปหรือเปล่าเราทำไม่ดีตรงไหนอะไรพยายามทบทวนเกี่ยวกับตัวเองครับ ก็เห็นใจกับแฟนบอลนะครับผมก็อยากชนะทุกนัดแต่บางทีแบบผลการแข่งขันไม่เป็นใจอย่างเงี้ยผมก็เห็นใจพวกเขาแบบ ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะครับนักบอลเสียใจมากกว่าที่แบบเล่นแล้วแบบไม่ได้ดั่งใจที่แบบอยากจะชนะแต่ไม่ชนะอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งแพ้ยิ่งทำให้ผมแบบ อยากกลับมาซ้อมให้ไวที่สุดแล้วก็แบบพยายามอยากแข่งให้มันไวที่สุดเพื่อที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในทุกครั้งที่ผ่านมาเวลาเราแพ้อะไรครับ แต่ถ้าวันไหนชนะผมก็อยากแบบต้องดีกว่าเดิมให้ได้เลยครับต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าครั้งที่แล้วถึงแม้จะชนะแล้วก็ตามเลยครับ มันแพ้ก็แพ้ได้ครับแต่ว่าบางทีมัน ฟุตบอลแข่งกันเพื่อผลการแข่งขันอยู่แล้วครับบางทีเราอาจจะเล่นไม่ดีแต่เราชนะ มันก็โอเคบางทีเราเล่นดีแต่เราแพ้มันสุดท้ายมันก็เท่ากับศูนย์แต้มเลยครับผมก็ต้องเข้าใจว่าฟุตบอลมันเขาวัดกันที่ผลการแข่งขันด้วยนะครับ ความภาคภูมิใจของผมทุกวันนี้ที่มาถึงทุกวันนี้ได้ก็คือน่าจะเป็นแบบความอดทนความมุ่งมั่นมากกว่าความขยัน มีระเบียบวินัยอะไรครับผมภูมิใจที่ผมแบบอดทนมาถึงทุกวันนี้ได้ถ้าวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งที่ผ่านมาผมไม่อดทนผมอาจจะกลับมาเป็นแค่นักบอล บ้านๆนักบอลเตะแถวบ้านเดินสายอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าผมไม่อดทนผมก็คงไม่มาถึงจุดนี้ได้ผมเชื่ออย่างนั้นครับเราได้แชมป์รายการฟุตบอล ในประเทศไทยรายการใหญ่ๆเลยครับก็ได้แชมป์โตโยต้าลีกคัพกับเมืองทองได้แชมป์ถ้วยกอกับเมืองทองแล้วก็ได้แชมป์แม่โขงคัพกับเมืองทองครับก็ย้ายมาเชียงรายก็ได้ถ้วยกอกับเชียงรายเลยครับ แล้วก็ล่าสุดก็ได้แชมป์ FA คัพกับเชียงรายครับก็ภูมิใจครับที่มาถึงจุดนี้ได้ก็พยายามจะสร้างประวัติแล้วก็เกียรติยศให้ตัวเองให้ได้มากที่สุดครับ ส่วนตัวแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองให้ติดทีมชาติชุดใหญ่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ผมไม่รู้ว่าผมจะติดตอนอายุเท่าไหร่แต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดจนกว่าผมจะวิ่งไม่ไหวครับผมต้องทำให้ได้เลยครับ